สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เราก็ พบกับผมนะครับ วินกันทเมศนะครับ วันนี้ก็จะแนะนำนะครับเกี่ยวกับแพลตฟอร์มนะครับการลงทุนนะครับ เพราะว่าผมก็เห็นว่าตอนนี้มีคนเล่นแพลตฟอร์มมันเยอะมาก แล้วก็ ผมก็ได้มาศึกษาเรื่องของแพลตฟอร์มนะครับ การลงทุนก็มีทั้ง มีคนเสียเยอะเหมือนกัน แล้วก็มีคนได้เยอะเหมือนกันนะครับ แต่ว่า เป็นการลงทุนที่มีความเสี่ยงนะครับ อยากให้ทุกคนพิจารณาก่อนที่จะ ลงทุนนะครับ มาดูการซื้อขายกันใน Binance นะครับ เพราะว่าการลงทุนที่ปลอดภัยนะครับ โดยที่เรา ไปโอนให้กับ <coughs> ชื่อคนอื่นอย่างเงี้ย หรือแบบการที่จะมี Payment Gateway ก็ไม่ได้หมายความว่าจะมั่นคงนะครับ หลายๆแพลตฟอร์ม อย่างล่าสุดเองก็ ผมก็เจอครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับ ที่มีปัญหากับแพลตฟอร์มลงทุนนะครับ ก็กำลังปิดตัวนะครับ แต่นี่เป็นวิธีการ ลงทุนใน Binance นะครับ โดยที่ผ่านบล็อกเชนหรือ Smart Contract นะครับ แล้วก็ มีการตรวจสอบนะครับtransaction ที่มาของ address wallet นะครับ แล้วก็ โอนไปยังกระเป๋าบริษัทนะครับ แล้วก็มีการ ลงทุนตรงนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้กันในเรื่อง ลงทุนนะครับใน Binance การซื้อขายเหรียญ Binance นะครับ ก็ <coughs> ค่อนข้างที่จะต้องเรียนรู้นะครับ ผมก็จะค่อยๆทำนะครับในการ อธิบายไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะมา จะมาลงในช่อง YouTube ของผมนะครับทุกคน ทีนี้ก็วันนี้ผมก็จะมาซื้อเหรียญนะครับ USDT นะครับ TRC20 ใน Binance นะครับ ก่อนอื่นนะครับต้อง มีเงิน ในบัญชีก่อน แล้วก็เทียบราคา ในตลาดนะครับ ในกระดาน Binance นะครับ ไปดูผู้ขายนะครับ เราจะต้องซื้อ เราไปดูผู้ขายนะครับ <coughs> ขออภัยครับ โอเคครับ เราก็ไปที่ Binance นะครับ สำหรับคนที่เพิ่งเริ่มนะครับ อยากจะให้ทุกคนนะครับ ทำเป็นนะครับ แล้วก็ เรียนรู้ในการซื้อขายนะครับ ยังไงนะครับ ผมก็จะไป แบบช้าๆนะครับ ไปแบบเรื่อยๆนะครับ ผมเองก็ไม่ได้เก่งนะครับ แต่ว่าผมอาศัยความเข้าใจแล้วก็เรียนรู้นะครับ จนชำนาญครับ แล้วก็มาถ่ายทอดให้เพื่อนๆพี่ๆนะครับ อาจจะมีคนที่เก่งกว่าผมเยอะมากมายนะครับ โอเคครับ ตรงนี้เราก็ไปที่ Binance นะฮะ ทีนี้ แพลตฟอร์มตัว ที่ผมกำลังจะทำเนี่ยครับ มันเริ่มต้น 50 เหรียญครับ ตรงนั้นยังไม่ต้องสนใจนะครับ เรามาดูวิธีการซื้อเหรียญ USDT ก่อนดีกว่าครับ สำหรับคนที่ ทำไม่เป็นอยากให้ทุกคนนะครับ ก็ไป ดู YouTube นะครับ ในการ สมัคร Binance ยังไงแบบไหนครับ มีเยอะแยะเป็นร้อยเลยครับ ที่คนไทย ทำไว้พวกยูทูบเบอร์ นะครับ ทีนี้นะครับผมก็ จะต้องมาซื้อเหรียญนะครับ ผมสมัครเรียบร้อยยืนยัน Verify เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ตอนนี้นะครับเราก็จะมาอยู่หน้านี้สำหรับคนที่ รู้จัก Binance นะครับ ก็จะมีหน้าตาแบบนี้นะครับ โอเคนะครับ มันก็จะมี Home มี Market มีเทรดห้องหน้าเทรด Future ไอ้พวกนี้ก็เป็นการพวกเทรดนะครับ ผมก็เทรดไม่เป็นครับ เทรดใน Binance ไม่เป็นนะครับ ผมก็เป็นแค่ซื้อเหรียญนะครับ ขายเหรียญนะครับ ตรงนี้ผมไม่ถนัดนะครับสำหรับใครที่ถนัดก็ ประมาณว่า ทำไปนะครับ ในเรื่องของ สิ่งที่เป็นนะครับ แต่ว่าสิ่งที่ผมจะทำก็คือการซื้อเหรียญนะครับ มันคนละทรงกันนะ โอเค ผมก็กลับไปที่ Home นะครับ นี่ก็ไปที่ข้างบนเห็นไหมครับ P2P Trading นะครับ ตรงนี้เป็นศูนย์อยู่นะครับ USDT Total Balance ผมขายเหรียญหมดแล้ว ก็ต้องมาซื้อนะครับ จะ50 เหรียญเท่ากับเท่าไหร่แล้วเราจะดูยังไง โอเคครับ ก็มาดูตรงส่วนนี้นะครับ ตรงเนี้ยเราจะต้องเป็นผู้ซื้อนะครับ มันจะมี buy กับ sell นะครับ buy กับ sell ทีนี้ เราจะซื้อเหรียญ USDT นะครับ เราก็จิ้ม USDT ตรงเนี้ยครับที่มีขีดสีเหลืองๆนะครับ แล้วก็ BTC BUSD BNB อะไรพวกนี้เราก็ ไม่ต้องไปสนใจครับ เราจะซื้ออะไรก็ได้ แต่วันนี้ ผมกำลังจะให้คุณซื้อ USDT นะครับ ใน 50 เหรียญนะครับ ให้ดูร้านค้านะครับ Exchange ต่างๆที่ มีอยู่ตรงหน้านะครับ หน้าจอโทรศัพท์ก็จะมีร้านแรก Flash Exchange นะครับ เขา จะขาย อยู่ที่ประมาณ 350,000 จนถึง 3 ล้านนะครับ ซึ่ง เราจะเทียบยังไงล่ะ เราก็ ไล่ดูนะครับ เพราะว่า 50 เหรียญเนี่ย เอา 3 55 คูณไว้ 30 3 55 ก็คือ 1,500 บาทนะครับ 50 เหรียญตีไว้ 1,500 บาท แต่จริงๆ มันน่าจะเกินอยู่แล้วครับ เราก็หาร้านไปเรื่อยๆครับ ที่ มีร้านที่มี limit ตรงกับ 1,500 บาท เพราะว่าร้านที่ผมไล่ขึ้นไปเนี่ย ก็มันจะเป็นราคาที่สูงนะครับ อย่าง 500,000 พวกเนี้ย เรายังไม่ซื้อนะครับ ผมก็จะไปดูร้านที่มัน ขายตั้งแต่ rate พันบาทขึ้นไปครับ ว่า มันกี่บาทต่อดอลลาร์นะครับ ต่อ USDT 1 USDT เท่าไหร่ นะครับ ก็ไล่ไปนะครับ ไล่ไปเรื่อยๆ อันนี้ โดนปิด 1,100 ถึง 1,000 นะครับ ก็ปิดร้านไปแล้ว แล้วก็ ไล่ดูเรื่อยๆนะครับ โอเคครับ ร้านนี้นะครับ Kevin AJY นะครับ Kevin AJY ขายที่1 USDT เท่ากับ 35 บาทจุด14 สตางค์นะครับ crypto amount ทั้งหมดที่เขามีอยู่ก็ 295.09 USDT นะครับ ตั้งแต่เขาขายตั้งแต่ 100 บาทจนถึง 1369.46 นะครับ 100 บาทขึ้นไปนะครับ เราซื้อได้ครับ เพราะว่าเราจะซื้อ 1,500 ขึ้นไปเราก็กดครับ อยู่ใน rate นี้ก็ โอเคอยู่ครับ โอเคครับ ทีนี้ เราจะซื้อ 50 เหรียญ แต่จริงๆ เราควรจะซื้อไว้ 51 เหรียญครับ เผื่อค่าแก๊สค่าธรรมเนียมนะครับ ใน Binance จะหักไป 1 เหรียญนะครับ ผมก็จะใส่เงินเข้าไปนะครับ ลองเช็คดูว่าเท่าไหร่ มันจะออกมาคำนวณตรง Quantity นะครับ USDT นะครับ แล้วก็แปลงออกมาเป็น amount บาทนะครับ THB นะครับ ผมจะใส่เข้าไป 1,500 บาท ก็เท่ากับ 42.69 นะครับ ยังไม่ถึง 51 เหรียญนะครับ ผมต้องลบ ออกไปแล้วเพิ่มเป็น 1,700 หรือ 1,800 โอเคครับ Quantity นะครับ quantity เนี่ย quantity นี้เท่ากับ 1,800 บาท เท่ากับ 51.22 นะครับ 51 เหรียญนะครับ จุด22 USDT ใช้เงิน 1,800 บาทนะครับ ผมก็จะซื้อนะครับ ก็กด buy โอเคครับ ทีนี้ก็ กดตรงนี้ไปก่อนข้ามไปนะครับ แล้วก็ดูนะครับกับ ดูดีๆนะครับ กับผู้ซื้อที่ผู้ขายนะครับ โอเคครับ 1,800 บาทนะครับ Fiat amount นะครับ 1,800 ก็ตกราคานะครับ บาท USDT ละ 35.14 นะครับ Crypto amount 51.22 USDT นะครับ แล้วก็ Order Number ก็ ตรงนี้ เป็นเลขนะครับ เลขที่เป็น เหมือนกับ Order นะครับ ที่เราออกใบเสร็จนะครับ เราจะใช้แบงค์ นี่ครับแบงค์ของผมนะครับ ก็มีเงินอยู่ 1,800 บาทนะครับ ก็กด make payment นะครับ โอเคครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็ดูนะครับว่า ร้านค้านี้ชื่ออะไร ชื่อชาวซูดองนะครับ ใช้เลข number เขานะครับ เป็นเลข 1513698735 ฉะนั้น bank name เขาคือ K-Bank นะครับ แล้วก็ กสิกรนะครับ เราก็กด copy นะครับ ไปแล้วก็ กดตรงนี้ครับ ปึ้ง เราก็ ไป แอปเพียวตรวจสอบ นะครับ ไปนี้ครับ ซื้อครับ เราก็ กลับไปที่หน้าแบงค์นะครับ เราจะต้องเข้าไปที่กสิกรนะครับ ตรงนี้ผมขออนุญาตเซ็นเซอร์ไว้ก่อนนะครับ หลังจากที่ผมซื้อ นะครับ ซื้อ เหรียญเสร็จแล้ว ผมจะกลับเข้ามาอีกทีหนึ่งครับ รอสักครู่นะครับ ครับ โอเคครับ เราเข้ามาถึงหน้านี้แล้วครับ เราไป Copy เลขนะครับ ของบัญชี ของเจ้าของร้านที่เราจะซื้อเหรียญ USDT เนาะ ทีนี้เราก็ผมเปลี่ยนใจซื้อไปเมื่อกี้ 1,800 ผมเปลี่ยนเป็นซื้อ 1,820 บาทดีกว่าครับ เผื่อไว้ 1,820 1,800 บาทดีกว่า เพราะว่า สั่งเข้าไปแล้ว เดี๋ยวขี้เกียจ cancel ครับ โอเค 1,800 แล้วกดไปจ่ายโอนเงินให้กับ ผู้ขายนะครับ แล้วก็กดยืนยันนะครับ โอเคครับ เราจ่ายเงินให้กับร้านค้าที่ขาย USDT แล้วก็ ไปที่หน้าของ Binance ต่อนะครับ ที่เราจะจ่ายเงินเขา คือเขาก็จะบอกว่า กรุณาชำระด้วยเงินจริงนะครับ เรา ก็จะส่งไอ้นี้ไป คำว่า พร้อมครับ พร้อมส่งสลิปครับ สลิป ครับ บอกเขานะครับ แล้วเราก็ส่ง สลิปที่เราโอนเงินให้เขานะครับ ปั้ง รูปอยู่ใส รูปอยู่ใส โอเค come on นะครับ ให้เลือกรูปสลิปนะ ที่เรา จ่ายเงินไปนะครับผม โอเคนะครับ เดี๋ยวนะฮะ สลิป สลิปอยู่ไหนเนาะ นี่ครับ picture ครับ แล้วก็ เอ๊ะ อันนี้ไม่ใช่เนาะ สลิป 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 เดี๋ยวนะครับ โอเค photo หารูปสลิปไม่เจอเดี๋ยวนะครับ <coughs> รูปภาพ photo ไม่มี สักครู่นะครับผม เพื่อนๆ โอเคครับ ผมกลับมาที่หน้า ผมหารูปไม่เจอนะครับ สลิป ก็กลับมาที่ ผมกลับมาที่หน้ากสิกรนะครับ ก็ ไปแชร์ให้กับ ใครไว้ก่อนก็ได้ครับ ไปฝาก เดี๋ยวผมจะไปฝากไว้ที่ข้อความของกล่องข้อความไลน์ของคุณแม่ก่อนละกัน นะครับ จะได้ก๊อปมาแล้วก็ส่งให้ แต่ว่าผมได้รับ USDT แล้วสักครู่นะฮะ เดี๋ยวมัน เขาส่งเหรียญมาให้แล้วนะครับ ผมเก็บไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะโชว์ให้ทุกคนเห็นนะครับ ก็ส่งให้ ใครก็ได้นะครับ ที่ รู้จักไม่ใช่ครับ ส่งให้คนที่ ไม่ใช่ทีมงานนะครับ <laughs> เดี๋ยวเขานึกว่าโอนเงินไปให้ใครอะไรอย่างนี้ เดี๋ยวเขางง ผมส่งให้พี่ชายแล้วกัน นะครับ แต่ผมไปเซฟเอา จึก ออกก่อนนะครับ อันนี้ห้องกลุ่มนะครับ ขออภัยนะครับเนี่ยเครื่องช้านิดนึงนะฮะ เดี๋ยวมีตังค์จะออก iPhone เครื่องละ 48,000 นะ <laughs> โอ้โห รวยขนาดนั้นเลย นะครับ โอเค ผมกลับไปหา ข้อความพี่ชายนะครับ ผมก็จะไปดึงสลิปมาเนาะ ปั้ง ไปเซฟมาก่อน แล้วก็กลับไปที่ Binance อยู่ใส่เอ่ย Binance อยู่ไหน นี่ครับ โอเคครับ <laughs> ผมยังไม่ได้ส่งสลิปเลย เขาโอนเงินมาให้ 51.22 USDT นะครับ แล้วผมก็ต้องกดรับแหละ รับ USDT ก่อน นี่ไง ปั้ง เคพัท เคพัท ใช่ของเราหรือเปล่าที่เรา นี่ไปนะครับ สักครู่นะฮะ ไปไหนแล้วล่ะ เคพัท เลือกรูป เดี๋ยวนะครับ 1,800 โอเคครับ อันนี้นะฮะ เสร็จสิ้นนะครับ กด confirm นะครับ นี่ อาจจะดูยุ่งยากนะครับ และอาจจะดูซับซ้อนนะครับ <laughs> บางคนก็ ไม่ถนัดจริงๆ ปวดหัวจริงๆ ก็ไม่เป็นไรครับ ผมก็จะรับซื้อนะครับ อยู่ที่ USDT รับ 38 บาทนะครับ แล้วก็ขายอยู่ที่ 32 นะครับ สำหรับในการทำธุรกิจเนาะ ครับ เป็นค่า service แล้วกันนะครับ นี่ผมก็ <laughs> มาซื้ออยู่ใน Binance เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเสร็จปั๊บผมจะลงช่อง YouTube ของผมเนาะ แล้วผมก็จะแชร์ นะครับ ไปให้ทุกคนนะครับที่รู้จักนะครับ โอเคครับ มันเกินเวลาที่เราอัดมันเกิน 5 นาทีนะครับ ผมจะต้องลงในช่อง YouTube ของผม แล้วเดี๋ยวจะส่ง นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะนะครับ ฝากเพื่อนๆติดตาม แล้วก็กดแชร์กดไลค์นะครับ หรือว่ากด Subscribe ด้วยนะครับ ในช่อง WIN DRAGON นะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็เป็นการส่งสลิปนะครับ ผมบอกว่าพร้อมส่งสลิปครับ อ๋อ ไม่เป็นไรแล้วครับ ตอนนี้ก็ ถึงอันเสร็จสิ้นแล้ว เราก็ เรียบร้อยนะครับ ก็กลับไปที่หน้าหลักนะครับ โอเค ตอนนี้นะครับก็มาดูกันตรงนี้นะครับ ที่ช่อง Spot นะครับ เอ้ย ไม่ใช่ Funding นะครับ มาที่ 51.22 นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ ในการซื้อเหรียญ USDT นะครับ 51 เหรียญนะครับ 51 เหรียญนะครับ ไอ้ 51 เหรียญ USDT นะครับ แล้วก็ช่องข้างล่างนะครับ ก็จะโชว์ขึ้นนะครับ ช่อง USDT นะครับ USD BNB อะไรพวกเนี้ย ถ้าเราจะซื้อก็ไปซื้อเอานะครับ ทีนี้เราทำยังไงต่อครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ขอให้นะครับ ทุกคนค่อยๆดูแล้วทำตามนะครับ แล้วก็ โอเคครับ ผมก็จะจบการ อัดคลิปนะครับ แล้วก็ ติดตามด้วยนะครับ โอเคครับ ยังไงก็ ฝากขอบคุณทุกคนนะครับ ที่ติดตามคลิปช่องผมนะครับ โอเคครับ ยังไงผมขอแค่นี้ก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ครับผม